ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับ คนที่รัก ตรีวาน คือวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในสามวันนี้เราถือว่า มันเป็นยอด ของ วันที่พวกเราจะสรุปมหาพรตของเรา เรามารำพึงในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์นั้นพีก็ ว่า ช่วงเช้าพระเยซูเจ้าส่งเปโตรและจอห์นไปเตรียมอาหารมื้อค่ำ สำหรับพระองค์และสานุศิษย์ ช่วงบ่าย พระองค์เข้ากรุงเยรูซาเล็มเพื่อไปรับประทานอาหาร โดยมีศิษย์สิบคนมารับพระองค์ไป เวลาหนึ่งทุ่ม พระเยซูเจ้ารับประทานอาหารมื้อสุดท้ายกับบรรดาอัครสาวก พระองค์ล้างเท้าอัครสาวก พระองค์ประกาศว่ายูดาสจะทรยศต่อพระองค์ และเปโตรจะปฏิเสธพระองค์ พระองค์ตั้งศีลมหาสนิท พระองค์พูดกับบรรดาศิษย์นานพอสมควร ถึงเวลาสี่ทุ่ม สี่ทุ่มนี้ก็คือเวลาสิบนาฬิกาตอนเย็นหรือยี่สิบสองนาฬิกานี่นะครับ พระองค์ ไปที่สวนเจเสมานีและสวดภาวนาบรรดาศิษย์ก็ไปกับพระองค์ และเลือกสามองค์อัครสาวกสามองค์ไว้อยู่ใกล้ๆกับพระองค์ เวลาห้าทุ่ม พระเยซูเจ้าถูกจับ พระองค์ถูกนำไปหาอันนาสก่อน จากนั้นถูกนำไปหากายฟาส มหาสมณะในปีนั้น พระองค์ถูกสอบสวนโดยกลุ่มผู้เกลียดชังพระองค์ และพวกเขาเหล่านั้นตัดสินประหารชีวิตพระองค์ แล้วเราก็เห็นในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ในพระคัมภีร์ก็จะบอกว่าเปโตรก็ปฏิเสธพระองค์อย่างที่พระองค์ได้ทำนายไว้ พระองค์ถูกมอบให้ลูกน้องของมหาสมณะลงโทษตามใจ จนถึงเช้าวันศุกร์ นี่แหละครับคือ ภารกิจ ที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ และพวกเราก็เห็นว่า พระองค์ อยากจะให้เราได้มองดู สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เป็น ความจริง และเป็นสิ่งที่เราเชื่อ ในการที่พระองค์ตั้งศีลมหาสนิท เป็นพระองค์เอง ที่เป็นประธาน ที่มองเห็นไม่ได้ในมิสซา แล้วพระองค์ก็ ให้บรรดา พระสังฆราชพระสงฆ์ ได้ถวาย ในนามของพระองค์ เป็นพระองค์เอง ที่นำพวกเราให้มาพบพระองค์ทุกครั้ง ที่เรามามิสซา เพื่อจะได้ชีวิตใหม่ เป็นชีวิตแห่งความรักของการแบ่งปันที่พระองค์ แบ่งพระร่างกายของพระองค์ให้แก่พวกเรา เป็นชีวิตของพระเจ้า และเป็นชีวิต ที่เราทุกคนกำลังแสวงหา แต่เราจะถวายบูชามิสซาอย่างไร เพราะว่ามันเป็นการพบปะกับพระคริสต์เจ้า เราจะร่วมในการ โมทนาคุณพระเจ้าในบูชามิสซาอย่างไร ใครสอนพวกเราให้ถวายบูชามิสซา ก็เป็นพระเป็นเจ้าเป็นพระเยซูคริสต์เจ้า ที่ผ่านทางพระศาสนาจักรผ่านทางคำสอนของเรา และเราก็มาในมิสซานั้นก็เพื่อจะได้มามองดูพระองค์และฟังพระองค์ เป็นพระเยซูเจ้าเองที่ไขแสดงให้เราเห็นว่าพระองค์มีใจสุภาพถ่อมตนจริงๆอยู่ในห้องชั้นบนนั้น พวกเราก็เห็นบรรดาสานุศิษย์ของพระองค์อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา และรับประทานอาหาร ด้วยการที่พระองค์แบ่งปัง ออกไปซึ่งเป็นพระกายของพระองค์แบ่ง เหล้าองุ่นออกไปซึ่งเป็นพระโลหิตของพระองค์นี้ให้แก่บรรดาสาวก โดยตรัสว่าจงรับ และแบ่งปันกัน นี่ก็คือ ความหมายของมิสซา ไม่ใช่รับอย่างเดียวแต่เรารับแล้วก็แบ่งปันความรักของเรากับคนอื่น นักบุญเปโตรเอง กล่าวว่า ทุกคน จะต้อง มองดูองค์พระเยซูเจ้าผู้ซึ่งมีใจสุภาพถ่อมตน และพระองค์เอง เป็นผู้ที่ยอมที่จะสลายตนเองเพื่อให้พวกเราได้ดื่มได้กิน เป็นอาหารที่จะนำไปสู่ชีวิตนิรันดร ฉะนั้นเราจึงเห็นองค์พระเยซูเจ้า ที่ แสดงพระองค์เองในช่วงบั้นปลายชีวิตของพระองค์ว่า พระองค์เป็นพระเป็นเจ้าแท้ พระองค์มีใจสุภาพ และพระองค์เป็นผู้ที่รับใช้ทุกทุกคน พระองค์อยากจะถามพวกเราในมิสซาทุกมิสซาว่า เราพร้อมที่จะรับพระองค์แล้วเราพร้อมที่จะแบ่งปันพระองค์ให้คนอื่นหรือเปล่า เป็นต้นในการมองดูคนอื่นที่ขัดสนทั้งกายและจิตนั้นน่ะ พระองค์ก็อยากจะบอกว่า กล้าหน่อยสิ ให้ออกจากตนเอง แล้วไปสู่คนอื่น ความรักของพระองค์ก็เป็นความรักที่สามารถเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างในโลก คนที่มีปัญหาทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิต แล้วร่างกายของพระองค์เองก็เป็นอาหารที่ สามารถที่จะ ช่วยคนที่กำลังเดินทางไปสู่ชีวิตนิรันดรนั้น ได้ไปถึงที่หมายโดยปลอดภัย เช่นเดียวกับสมัยก่อน ที่ มานา ได้ช่วยชาวยิว ที่อยู่ในทะเลทรายที่กำลังเดินเข้าสู่ดินแดนพระสัญญานั้น ได้มีโอกาสได้ รองท้องมีโอกาสได้กิน แล้วก็มีกำลังในการที่ จะไปสู่ดินแดนพระสัญญา ซึ่งกว่าจะได้มาก็พระคัมภีร์บอกว่าสี่สิบปี เราลองดูว่าถ้าพระเป็นเจ้าไม่ใหญ่จริง ชาวยิวสมัยนั้นคงต้องตายหมดแน่นอน เพราะในทะเลทรายไม่มีอะไรจะกินไม่มีอะไรจะดื่ม แต่พระองค์ก็ให้เขาเหล่านั้นได้ดินเข้าสู่ดินแดนพระสัญญาจนได้ ด้วยการหล่อเลี้ยง อาหาร สม่ำเสมอ และสมัยของเราก็เช่นเดียวกันพี่น้อง เราก็เห็นว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ประดิษฐ์ สิ่งที่จำเป็นให้แก่พวกเรา แต่พวกเราเห็นว่าจำเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าพวกเรายังไปวัดไปวาไปร่วมถวายบูชามิสซารับศีลมหาสนิท ก็แสดงว่าเราเห็นว่า ศีลมหาสนิทนั้นมีความจำเป็นสำหรับเราที่จะเดินทางไปสู่ชีวิตนิรันดร คราวนี้เราเห็นบุคคลหนึ่งที่ทรยศต่อพระองค์ก็คือยูดาสเนี่ยซึ่งทุกปี เราก็จะประณามยูดาสว่า เป็นบุคคลที่ใจแข็งกระด้าง ขายนายตัวเอง ขายองค์พระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระเป็นเจ้าของเขาด้วยเนี่ยในราคาไม่กี่ตังค์ เราก็เห็นว่า สำหรับองค์พระเยซูเจ้าและยูดาสก็เป็นเพื่อน ที่ต้องการความรัก และพระองค์ ถือว่าเขาเนี่ยเป็นลูก ล้างผลาญ ที่ อาจจะเอารัดเอาเปรียบ ทุกคน และเอารัดเอาเปรียบพระองค์ด้วยแต่พระองค์ก็เปิดใจที่จะรับเขากลับคืนมาเหมือนกับพระบิดาเหมือนกับบิดาที่ที่พร้อมที่จะรับลูกที่ ไป ใช้ชีวิตที่หลุยฉุยแฉกแล้วก็กลับมา ฉันใดพระเยซูเจ้าในวันนั้น ก็ต้องการที่จะให้ยูดาสเนี่ยกลับมาหาพระองค์เสียใหม่ แม้จะขายพระองค์ไปแล้วไม่สำคัญ สำคัญคือสำนึกตัวแล้วก็กลับมาหาพระองค์แต่เขาก็ไม่มีความ ไม่มีความกล้าที่จะทำเช่นนั้น ก็ถามเราอีกนิดหน่อยว่าแล้วเราล่ะ เรา เวลาที่ถวายบูชามิสามามิสาเนี่ย เราเชื่อไหมว่า พระเป็นเจ้านั้นให้อภัยแก่เรา เชื่อไหมว่าพระเป็นเจ้าให้อภัยแก่ทุกๆคนที่ทำผิด ฉะนั้นเราจึงเป็นกลุ่มชุมชนที่ มีโชคมากที่รู้ว่าการให้อภัยนั้น พระเป็นเจ้าพร้อมที่จะให้ เป็นการ ง่ายที่จะได้รับการอภัย พระเป็นเจ้าพร้อม ที่จะบอกกับเราว่าลูก ลืมอดีต แล้วก็ การให้อภัยนั้นต้องทำไม่ใช่แต่ปีละหนเดือนละหนแต่ต้องทำทุกๆวันด้วยใจ ด้วยใจกว้าง การให้อภัยนั้น เป็นสิ่งที่ หลายหลายคนทำไม่ได้ ถ้ามนุษย์เรา พร้อมที่จะเลียนแบบพระเป็นเจ้านั้นน่ะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถที่จะแก้ไขอดีต แต่เราสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตปัจจุบันด้วยการให้อภัยคนอื่น และเมื่อนั้นแหละพระเป็นเจ้าก็จะอยู่ในใจของเรา เราทำเหมือนพระเยซูเจ้าผู้ให้อภัยแก่ยูดาสและทุกๆคน องค์พระเยซูเจ้าเองชั่วชีวิตของพระองค์ก็เป็นคนยากจนอย่างที่พวกเราได้ได้อ่านในพระคัมภีร์ พระองค์บอกว่าเออบรรดาสุนัขป่าก็ยังมีที่จะนอนที่มีมีรังที่จะนอนและนกก็จะมีรังที่จะอยู่ ส่วนเราบุตรแห่งมนุษย์นั้นไม่มีที่จะวางศีรษะ ในวันสุดท้าย ที่พระองค์ดำรงชีวิตอยู่กับบรรดาสานุศิษย์นั้น เราก็จะเห็นว่าอาหารเลี้ยงมื้อสุดท้ายนั้นไม่ใช่เป็นอาหารที่ มีกับข้าวกับปลาเยอะแยะไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย อาหารมื้อสุดท้ายนั้น เป็นอาหารที่ มีปังและมีเหล้าองุ่นที่เป็นหลัก ซึ่งเป็นเครื่องหมายของความยากจน ซึ่ง พระองค์ก็ จะเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายให้กลาย พระ คนที่ ฉะนั้นเราจึงเห็นว่า ในชีวิตของพระองค์นั้น พระองค์ไม่ได้ใช้อะไรฟุ่มเฟือย แต่สิ่งหนึ่งที่พระองค์ ให้ได้เต็มที่ก็คือ ความรักอันยิ่งใหญ่ ทั้งแก่คนที่ เดินทางถูกต้องแล้วหรือเป็นคนดี และคนที่ไม่ดี ซึ่งประวัติศาสตร์ก็ต้องบันทึกในช่วงนี้ว่า บุคคลหนึ่งที่ พระองค์อยากจะให้อภัยแต่เขาก็ล้ำเส้นไปแล้วก็คือยูดาสอิสคาริโอต ได้ไปฆ่าตัวตาย เอาละครับพี่น้องครับในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่พวกเรา หลายๆคนก็จ้องๆที่จะมาร่วมพิธีกรรม ตั้งแต่เช้าคือจะมีการเสก น้ำมันสามประการเราก็จะได้ยินพระสงฆ์ หรือฟื้นคำปฏิญาณตัว ในฐานะเป็นสงฆ์ต่อหน้าพระสังฆราชและประชากร ว่าจะเป็นสงฆ์ที่ดี เป็นบิดาของคริสตชนเป็นนายชุมพาที่ ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ที่ติดตามแม้กระทั่งแกะที่สูญหายและเยียวยา ตัวที่บาดเจ็บ ก็ขอให้พวกเราได้ภาวนาให้พระสงฆ์ให้พระสงฆ์ของเราทุกๆองค์ที่นี่และทั่วโลก ตอนนี้ทั่วโลกก็มีประมาณ สี่แสน กว่าองค์นะครับในประเทศไทยก็ประมาณ เจ็ด เจ็ดร้อย องค์ก็ขอให้พี่น้องได้เผื่อแผ่คำภาวนาขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พระสงฆ์ของท่าน ได้เป็นคนศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะนำท่านไปสู่พระเป็นเจ้า สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง